ดูดวงชาวราศีพิจิก สื่อเทพเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะครับผมสื่อสารถึงเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวต่างๆที่ใครบางคนเข้ามาเหยียบย่ำดูถูกเหยียดหยาม การแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ก็เดิน นะหมอซัน นะครับท่านใดมองหาตะกรุดมหาสะท้อนอยู่นะครับเหลืออยู่1ดอกสุดท้ายแล้ว นะครับผมกับอันนี้ นะครับผมอันนี้ 2,500 นะครับท่านใดสนใจทักมานะจ๊ะ นะครับผม อันนี้ 3,500 นะครับสนใจทักมาตะกรุดมหาสะท้อนกันแก้คุณไสยมนต์ดำนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับลมเพลมพัดกองก๋อยสารพัดสารเพทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผมสะท้อนกลับนะครับเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปี 2490นะครับผมทักไลน์มาซันนี่4289นะครับวิปลาสหนาวสั่นอะไรอย่างเงี้ยเอาอันนี้เป็นความเชื่อนะจ๊ะเพราะฉะนั้นหลบหลีกให้เป็นอยู่ให้เป็นจูให้ไว โลกนี้มันโหดร้าย ครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ครับแรง ครับผมสื่อเทพสื่อถึง นะแรงจิตสัมผัสเกิดขึ้นในดวงชะตา ครับท่านจะรู้สึกนะผมสัมผัสเรื่องราวต่างๆได้เยอะแยะมากมาย สิ่งต่างๆเข้ามานะเกิดแรง นะเขาเรียกสมดุลเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน มันจะได้เห็นได้รู้ได้บอกกล่าวเล่าสิ่ง ได้เจอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังเกิดความสมบูรณ์พูนสุข สุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด รับทรัพย์ และปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งหลบหลีก ครับเขาเรียกว่าปิดทุกสิ่งทุกอย่างมานานมันถึงเวลาการเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนานะผมสิ่งต่างๆย้อนคืนกลับไปกับใครบางคน นับ sixth sense สัมผัสพิเศษสื่อถึงเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งท่านก็จะรู้ คนคนนี้มาดีมาร้าย sixth sense ของท่านอย่างรู้ นะผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาให้ท่านเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จพระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหน แต่ให้ประเพณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตานี้ไว้วางแบบแผนประเพณีมองการไกล มองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด10เหรียญมันเกิดขึ้นในโชคชะตา จะเกิดความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าส่งมอบด้วยเหรียญทอง ครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมท่านจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวย จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ครับผมการได้รับถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาครับบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะจับอะไรก็ดีไปหมด เป็นเงินเป็นทองไปหมดครับผมในช่วงชะตานี้ ได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามา สวรรค์ส่งมอบให้กับท่านแล้วเห็นไหมครับ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะบุญกุศลวาสนาจอดรออยู่ข้างหน้าแล้ว นกน้อยนำพาซึ่งความประสมเร็จ ท่านจะได้รับนะถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นับด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ครับเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลโดนจิตโดนใจทำให้ดวงชะตาของท่านเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มานะครับซันนี่4289หรือสแกนโค้ดตรงนี้ขึ้นมานะครับผมครับซันนี่4289นะครับท้ายคลิปแล้วฟังดวงชะตาต่อยาวๆครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีพิจิกประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญสำหรับชาวราศีพิจิก พลังงานของจักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณก้าวเข้าสู่ระยะใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ราวกับว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าประตูบานใหญ่ที่กำลังค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นทางเดินที่คุณต้องเลือกว่าจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไร ความเข้มแข็งภายในที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณจะถูกทดสอบ แต่ในขณะเดียวกันก็จะถูกเสริมพลังให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้านการงานและอาชีพ เดือนนี้ด้านการงานของคุณจะมีพลวัตที่น่าสนใจอย่างยิ่ง คุณอาจพบว่าตัวเองถูกมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการที่มีความซับซ้อนมากขึ้น หรือได้รับการเสนอบทบาทใหม่ ที่ต้องใช้ทักษะที่คุณอาจยังไม่เคยแสดงออกมาก่อน ลองนึกภาพว่าคุณเหมือนช่างแกะสลักที่ได้รับหินก้อนใหม่ที่มีเนื้อแข็งกว่าที่เคยทำงานด้วย แต่ภายในหินนั้นมีรูปทรงที่สวยงามรอให้คุณค้นพบสำหรับผู้ที่ทำงานในองค์กร คุณอาจพบว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชามีการเปลี่ยนแปลง อาจมีคนใหม่เข้ามาในทีม หรือคนเก่าออกไป สิ่งนี้ทำให้บรรยากาศการทำงานเปลี่ยนไป และคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับพลวัตใหม่ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเคยทำงานกับหัวหน้าที่ให้อิสระคุณสูง แต่ตอนนี้หัวหน้าคนใหม่อาจมีสไตล์การบริหารที่เข้มงวดกว่า คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะทำงานภายใต้กรอบที่ชัดเจนมากขึ้น โดยไม่สูญเสียความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นตัวของตัวเอง ช่วงกลางเดือนถือเป็นจุดสำคัญในการตัดสินใจเกี่ยวกับเส้นทางการอาชีพ คุณอาจได้รับข้อเสนอจากที่อื่น หรือมีโอกาสเปลี่ยนแผนกภายในองค์กรเดียวกัน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจโดยดูแค่ผลประโยชน์ระยะสั้น ให้พิจารณาถึงการเติบโตในระยะยาว คุณต้องถามตัวเองว่า ทางเลือกนี้จะพาคุณไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าได้หรือไม่ เหมือนนักเดินทางที่ต้องเลือกระหว่างเส้นทางลัดที่ดูง่าย แต่ไม่มีทัศนียภาพ กับเส้นทางที่ยาวกว่า แต่เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่คุ้มค่า สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือมีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้คุณจะพบว่าลูกค้าหรือคู่ค้ามีความต้องการที่เปลี่ยนไป บางรายอาจขอยกเลิกโครงการ แต่อีกหลายรายกลับมาขอขยายขอบเขตงาน สิ่งสำคัญคือคุณต้องรักษาความยืดหยุ่น แต่ไม่ลดมาตรฐานของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นนักดีไซน์กราฟิก ลูกค้าอาจขอเพิ่มงาน แต่เสนอราคาเท่าเดิม คุณต้องมีความกล้าที่จะเจรจาให้ได้ในสิ่งที่เป็นธรรมกับฝีมือและเวลาของคุณ ปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการวางแผนระยะยาว หากคุณมีความฝันอยากเปลี่ยนอาชีพ หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ นี่คือเวลาที่ดีในการเริ่มศึกษาข้อมูล สร้างเครือข่าย และวางรากฐาน อย่าคาดหวังว่าจะเห็นผลทันที แต่จงมั่นใจว่าทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณก้าวไปวันนี้ จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ด้านการเงินและทรัพย์สิน เรื่องการเงินเดือนนี้ต้องใช้ความรอบคอบ และการวางแผนอย่างละเอียด กระแสเงินสดของคุณอาจมีความผันผวนมากกว่าปกติ มีบางช่วงที่เงินเข้ามาดี แต่ก็มีช่วงที่ต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดไว้ เหมือนกับทะเลที่มีคลื่นลมแรง คุณต้องเป็นกัปตันเรือที่เก่งกาจ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรออกเดินทาง และเมื่อไหร่ควรจอดเรือรอให้พายุผ่านไป ต้นเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัว อาจเป็นการซ่อมแซมบ้าน เปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหาย หรือสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้กับสมาชิกในครอบครัว ยกตัวอย่างเช่น เครื่องปรับอากาศอาจเสียกระทันหัน หรือพ่อแม่อาจมีค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้แม้จะไม่ได้อยู่ในแผนการเงินของคุณ แต่ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การมีเงินสำรองฉุกเฉินจะช่วยให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ โดยไม่ต้องกู้ยืม หรือทำให้แผนการเงินระยะยาวพังทลาย สำหรับรายได้ หากคุณทำงานประจำ เงินเดือนจะมาสม่ำเสมอตามปกติ แต่อาจไม่มีโบนัสหรือรายได้พิเศษมากนัก อย่างไรก็ตาม นี่คือเวลาที่ดีในการมองหาช่องทางรายได้เสริม อาจเป็นการรับงานฟรีแลนซ์ ขายของออนไลน์ หรือใช้ทักษะพิเศษที่คุณมีสร้างรายได้เพิ่ม เช่น หากคุณเก่งภาษาอังกฤษ อาจสอนพิเศษในช่วงสุดสัปดาห์ หรือหากคุณถนัดงานฝีมือ อาจขายสินค้าแฮนด์เมดผ่านโซเชียลมีเดีย ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงเวลาที่คุณควรทบทวนพอร์ตการลงทุน และการวางแผนทางการเงิน หากคุณมีเงินออม การกระจายความเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญ อย่าเอาเงินไปลงทุนที่เดียวทั้งหมด แม้ว่าจะดูเหมือนให้ผลตอบแทนสูง การมีพอร์ตที่หลากหลายจะช่วยปกป้องคุณจากความเสี่ยงที่ไม่คาดคิด เหมือนกับไม่ใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว ถ้าตะกร้าหล่น ไข่จะไม่แตกหมด การใช้จ่ายด้านความบันเทิงและการช้อปปิ้งต้องระวังเป็นพิเศษ เดือนนี้คุณอาจรู้สึกอยากปรนเปรอตัวเองหลังจากทำงานหนัก หรืออยากซื้อของที่ชอบเพื่อคลาย stress แต่ควรตั้งงบประมาณที่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณอยากได้ gadget ใหม่ ให้ถามตัวเองก่อนว่าสิ่งนี้จำเป็นจริง หรือแค่ความอยากชั่วคราว ถ้าเป็นความอยากให้รอสัก2 สัปดาห์ ถ้ายังอยากอยู่ค่อยซื้อ มักจะพบว่าความอยากหลายอย่างจะจางหายไปเองตามกาลเวลา ปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเริ่มต้นโครงการออมเงินระยะยาว เช่นการออมเพื่อซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือสร้างกองทุนเกษียณ แม้จะออมได้ทีละน้อย แต่หากทำอย่างสม่ำเสมอ เงินจะค่อยๆสะสมจนเป็นจำนวนที่น่าประทับใจ เหมือนการหยดน้ำทีละหยด ในที่สุดจะเต็มตุ่มได้ ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีพิจิกที่โสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบตัวเอง และเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในชีวิตรัก คุณอาจรู้สึกว่าพร้อมจะเปิดใจให้กับคนใหม่มากขึ้น หลังจากที่อาจปิดกั้นตัวเองมาระยะหนึ่ง ความรู้สึกนี้เหมือนดอกไม้ที่กำลังค่อยๆ บานในสวนที่เงียบสงบมานาน สัญญาณของการเปลี่ยนแปลงกำลังปรากฏขึ้น โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมาจากกิจกรรมทางสังคม หรือกลุ่มเพื่อนฝูง อาจเป็นในวานเลี้ยงของเพื่อน การรวมตัวของชุมชน หรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องเปิดใจ และกล้าที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริง อย่าพยายามเป็นคนที่คุณไม่ใช่ เพื่อสร้างความประทับใจ เพราะความรักที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อสองคนยอมรับกันในแบบที่เป็นจริง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณพบว่ามีคนที่น่าสนใจในวานเลี้ยง อย่าเพิ่งกลัวที่จะเริ่มบทสนทนา พูดคุยเรื่องที่คุณหลงไหล แบ่งปันความคิดเห็นอย่างจริงใจ ความมั่นใจในตัวเองและความเป็นธรรมชาติ จะทำให้คุณดูน่าดึงดูดมากกว่าการพยายามแสดงออกเกินจริง ช่วงกลางเดือนอาจมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกสนใจเป็นพิเศษ ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นจากมิตรภาพ และค่อยๆ พัฒนาไปสู่อะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น อย่าเพิ่งรีบเร่งหรือคาดหวังมากเกินไป ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ บางครั้งความรักที่ดีที่สุด คือความรักที่งอกเงยขึ้นมาช้าๆ อย่างมั่นคง ไม่ใช่ความรักที่ลุกโชนรุนแรงแล้วดับลงอย่างรวดเร็ว คุณอาจพบว่าตัวเองกำลังใช้เวลานานขึ้นในการไตร่ตรองว่า บุคคลนี้เหมาะสมกับคุณจริงหรือไม่ นี่เป็นสัญญาณที่ดีแสดงว่าคุณกำลังเรียนรู้ที่จะเลือกคู่ครองด้วยความรอบคอบมากขึ้น สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะถูกทดสอบในแง่ของการสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกัน อาจมีประเด็นที่คุณและคู่ครองมีมุมมองไม่ตรงกัน หรือมีความคาดหวังที่แตกต่างกัน เหมือนกับสองคนที่พายเรือไปคนละทิศ เรือจะไม่เคลื่อนไหวไปไหน หรือแย่กว่านั้นอาจหมุนวนอยู่กับที่ สิ่งสำคัญที่สุดคือการนั่งคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แต่ด้วยความหนุ่มนวล หลีกเลี่ยงการโทษกันแปนและกัน หรือสะสมความรู้สึกเก็บไว้จนระเบิด ให้พูดถึงสิ่งที่คุณรู้สึกในขณะที่มันยังเป็นประเด็นเล็กๆ ยกตัวอย่างเช่น หากคู่ครองมักกลับบ้านดึก และคุณรู้สึกเหงา อย่าแค่โกรธหรือบ่นว่าเขาไม่ใส่ใจคุณ แต่ลองบอกว่า ตอนที่เธอกลับบ้านดึก ฉันรู้สึกเหงา และอยากใช้เวลากับเธอมากกว่านี้ เราช่วยกันหาวิธีให้มีเวลาด้วยกันมากขึ้นได้ไหม การพูดแบบนี้จะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจความต้องการของคุณ โดยไม่รู้สึกถูกโจมตี ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการสร้างกิจกรรมพิเศษร่วมกัน อาจเป็นการเที่ยวสุดสัปดาห์ทำอาหารด้วยกัน หรือแม้แต่แก่นั่งคุยกันก่อนนอนทุกคืน กิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้จะช่วยสร้างความผูกพัน และทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น เหมือนการรดน้ำต้นไม้สม่ำเสมอ จะทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามและออกดอกบาน ปลายเดือนอาจมีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการคุยเรื่องการแต่งงาน การมีลูก การซื้อบ้าน หรือแม้แต่แค่วางแผนพักผ่อนในปีหน้า การมีเป้าหมายร่วมกันจะทำให้ความสัมพันธ์มีทิศทางที่ชัดเจน และทั้งสองจะรู้สึกว่ากำลังเดินไปข้างหน้าด้วยกัน อย่างไรก็ตาม อย่าบังคับให้อีกฝ่ายต้องรับทุกอย่างที่คุณอยาก ให้เป็นการพูดคุยที่ทั้งสองฝ่ายมีส่วนร่วม และตัดสินใจร่วมกัน โดยสรุปแล้วเดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิก เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้และการปรับตัว ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การเงิน หรือความรัก คุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องการความอดทน ความเฉลียวฉลาด และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แต่จงมั่นใจว่าทุกความท้าทายเหล่านี้ล้วนเป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่การไม่เจอปัญหา แต่วัดกันที่การผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้นไปได้อย่างไร และคุณในฐานะชาวราศีพิจิก มีพลังภายในที่จะฟันฝ่าอุปสรรคใด ๆ ได้สำเร็จ